สวัสดีค่ะ รบกวนกดไลค์กดแชร์หรือว่า กด ที่ช่องแสดงความคิดเห็น ร่วมเช่าบูชาไอ้ไข่วัดเจดีย์ได้นะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็น รูปอัดอะคริลิกนะคะ ของแท้ที่เราเช่ายกถุงมานะคะ ที่ร่วมแบ่งปันท่านได้ในราคาหลักร้อยนะคะ ไอ้ไข่วัดเจดีย์รูปอัดอะคริลิกนะคะ นี่สรงน้ำ หกสามนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ชัดเจนนะคะ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมีโค้ดอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ในซองตรงนี้ อยู่ในซองตรงนี้นะคะ เราจะมีโค้ด มีโค้ด เจ ดี อยู่ด้านในนี้นะคะ อ่า แล้วเราก็จะมีออมสินในรุ่นนี้ด้วยนะคะ ในชุดตั้งศาลนะคะ กับผ้ายันนะคะ ราคาหลักร้อยเช่นกันนะคะ ท่านใดที่คิดว่าสนใจ และอยากจะร่วมบูชานะคะ ท่านทัก inbox หรือฝากเบอร์ทิ้งไว้ หรือว่าจะ add ไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า แปด แปด สอง เก้า สี่ ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะปัก หมุด ชื่อเพจไว้ให้นะคะ ท่านเข้าไปที่เพจก็ได้นะคะ ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ